โอเค คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูวิธีการตรวจเช็คสภาพ ปั๊มติ๊กของ Honda แอร์เบลด นะครับ แอร์เบลด แอร์เบลด นี่เป็นรถระบบคาร์บูเรเตอร์ แต่ก็มีปั๊มติ๊กมาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่า ถังน้ำมันเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง ถังน้ำมันอยู่ต่ำกว่าตัวคาร์บูเรเตอร์ ก็เลยต้องมีปั๊มติ๊ก มาช่วยส่งน้ำมันไปเลี้ยงคาร์บูเรเตอร์ ในส่วนของปั๊มติ๊กของ แอร์เบลด เนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่บริเวณนี้นะ วันนี้ผมจะพามาเช็คสถานะการทำงานของปั๊มติ๊กกันว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่า เพราะรถคันนี้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวคร่าวๆเลยนะ ปั๊มติ๊กเนี่ยถูกติดตั้งบริเวณนี้ มันจะมีสายทางเดินน้ำมัน น้ำมันเข้ากับทางเดินน้ำมันออกนะ ทางเดินน้ำมันเข้าคือทางเดินที่ที่เดินมาจากถัง วิ่งวิ่งไปวิ่งไปหาหัวปั๊มบริเวณนี้นะ สายเส้นใหญ่ๆที่ผมชี้อยู่ จากนั้นก็ผ่านกลไกใบพัด ส่งจะส่งน้ำมันทางทางเดินน้ำมันเข้าไปหาทางเดินน้ำมันออกที่สายเส้นนี้นะ ก็จะวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปเลี้ยง เลี้ยงคาร์บูเรเตอร์บริเวณนี้ อันนี้ผมชักสายออกมาแล้ว เห็นไหมครับ เห็น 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 ทองเหลืองครับตัวเนี้ย เนี่ยเป็น ทางเดินน้ำมันเข้านะ เข้าคาบู เนี่ยผมชักสายออกมาแล้ว ชักสายออกมา แล้วมาแล้วมายัดใส่ใน ขวดน้ำนะ ขวดน้ำ เพื่อที่ว่าผมจะทำการตรวจเช็ค ว่าปั๊มติ๊กเนี่ยมันยังทำงาน ดีอยู่หรือเปล่า วิธีการก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราหาสายไฟมาสองเส้นนะ สีแดงกับ สีดำ สีแดงนี่แทนเป็นขั้วบวก สีดำแทนเป็นขั้วลบ แล้วก็เราจะมีฉนวนกั้นกลางเนี่ยเนี่ยเป็นกระดาษ กระดาษนี่เป็นฉนวนกั้นกลางนะ กั้นไม่ให้ ขั้วบวกกับขั้วลบแตะกัน เวลาที่เรา ทำการตรวจสอบตรวจเช็ค วิธีการก็คือผมจะ จ้ำขั้วบวกสีแดงเนี่ยเข้ากับแบตเตอรี่ แล้วก็จ้ำขั้วลบเข้าแบตเตอรี่ ถ้ามอเตอร์เอ้ยถ้าปั๊มติ๊กดีๆเนี่ย มันก็จะดึงน้ำมันจากถัง แล้วก็ปล่อยน้ำมันจากถังวิ่งขึ้นสายเส้นนี้ แล้วก็วิ่งมาเข้าตัวขวดน้ำพลาสติกที่ผม ยัดสายน้ำมันเข้าไป ก็เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะ แต่ถ้าผมจิ้มสายขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบเข้าแบตเตอรี่แล้ว ไม่มีน้ำมันเข้ามาเลี้ยง เข้ามาด้านใน ขวดพลาสติกเนี่ยก็แสดงว่า ปั๊มติ๊กตัวเนี้ย ชำรุดเสียหายไปแล้ว แนวทางก็เป็นประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตรวจสอบกันเลย เนี่ยขั้วบวก จ้ำใส่ใส่ใส่ขั้วแบตแล้วนะ ทีนี้ผมจะจ้ำขั้วลบ เข้าหาแบตเตอรี่ จำแบบนี้จำปล่อยจำปล่อยนะ แล้วก็มาสังเกตการไหลของน้ำมัน ลักษณะแบบนี้ครับ ไม่เกิดการไหลเวียนของน้ำมันเลยครับแสดงว่า ปั๊มติ๊กชุดนี้ เสื่อมสภาพแล้ว ไม่มีการทำงานใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่มีน้ำมันไหลสักหยดเลยครับ แต่มีเสียงปั๊มทำงานนะ ดังแต๊กๆ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ก็สรุปได้เลยว่าปั๊มติ๊ก ชุดนี้เสื่อมเลยนะ อ่าประยุกต์เอาไปประยุกต์ใช้ทำตาม ได้นะครับ